ฟิวเจอร์พาร์คสาดสาดเฟสเริ่มแล้วฟิวเจอร์พาร์คสเปลฉลองกับวันสงกรานต์แบบยิ่งใหญ่ทัพศิลปินคอนเสิร์ตสุดฮอตว่าจะเป็น
ค่ะ ยก ไม่
Meyoun ต้าอู๋ออฟโรด PROXIE และวง DEPT สนุกสุดมันไปด้วยกัน เพียงแค่เป็นสมาชิกฟิวเจอร์พาร์ค
เพียง
Member มีสิทธิ์เข้าฟรีกับโซน
ก็
B รีบกดจองสิทธิ์เลยนะคะ มีจำนวนจำกัดงานนี้ต้องห้ามพลาดกับเวทียิ่งใหญ่สุดอลังการให้กระจายระเบิดความมันไปกับฟิวเจอร์พาร์คสเปลนะคะ
งาน มาแดน และ
โซนเปียกแบบฉ่ำๆต้อนรับคุณหนูๆและ family นี้เล่นน้ำได้เต็มที่ตลอดทั้งวันไปเลยค่ะโซนนี้จะอยู่ด้านหน้าลาน
งาน ต โซน
Zappening มาสาดสาดให้ฉ่ำๆไปกับฟิวเจอร์พาร์คสเปล
แถม
ของกินก็มีเพียบตาเต็มปีหมด
ตะการ แมคโดนัลล์ก็ยังมา
แถมภายในงานฟิวเจอร์พาร์คสาดสาดยังมีกิจกรรมอีกเพียบว่าจะเป็นสรงน้ำพระทั้ง
เฟส ไม่
9 ลูกที่สปอตไลท์ชั้น
อยู่
G สเปลภายในงานยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปดีๆ
และ ไม่ว่า
จะเป็นเทสีพี่หมีสุดน่ารักบายสีกระเป๋าผ้าที่นี่มีหมดมากันนะคะฟิวเจอร์พาร์คสาดสาดตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่
จะระบาย ที่ ลืม เฟส
14 เมษายน 6 แล้วมาสนุกสุดเหวี่ยงไปด้วยกันฟิวเจอร์พาร์คสเปลนะคะ
8 กับ